เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับขณะที่เมื่อวานเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยเขาแถลงจับมือกับคุณอนุทินนะครับปรากฏว่าด้านนอกนี่ก็วุ่นวายไม่แพ้กันนะปรากฏว่าทางกลุ่มทะลุวังนะครับ
ค่ะ สุดๆเลยค่ะ
บุกไปป่วนพรรคเพื่อไทยถึงหน้าพรรคเลยนะครับก็เกิดเหตุชุลมุนหลายเรื่องเลยนะครับกลุ่มทะลุวังเนี่ยพยายามที่จะบุกเข้าไปในที่ทำการพรรคนะครับก็
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อวานดูเนี่ยจะเห็นภาพนะมีทั้ง ภาพใส่ชุด PPE ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ไปฉีด
ฉีดทั่วเลย
ไปพ่นหน้าร้านเอ้ยไม่ใช่เด็ไปพ่นที่ทำการพรรคตรงด้านหน้าทางเข้านะครับก็อันนี้ก็สื่อความหมายว่าคุณอนุทินมาก็คล้ายๆว่าเป็นสมัยยุคโควิดแล้วก็มีพ่นนะเห็นไหมเห็นที่เสาไหมอันนั้นพ่นที่เสาเนี่ยบอกว่ามีคนตาย
พ่น ค่ะ เห็นค่ะ
22,000 ศพเนี่ย อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขเสียชีวิตสะสมของโควิดตั้งแต่เริ่มระบาดเมื่อ ต้นปี 2563 นะครับแล้วก็มีโปรยใบปลิวด้วยนะโจมตีหมอชลน่านนะครับแล้วก็แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีช็อตหนึ่งคือว่าทางกลุ่มทะลุวังเนี่ยเขาปาขวดน้ำใช่ไหมอุ้ม
ค่ะ อืม คุณอนุ ใช่
ปาขวดน้ำคือเจตนาเนี่ยจะปาเข้าไปในพรรคหรือเปล่า
ใช่ แต่ว่าเหมือนจังหวะที่ปาค่ะ มันไปกระทบกันหรือยังไงเนี่ยไม่แน่ใจ แล้วขวดเนี่ยกระแทกมาที่หน้านักข่าว ซึ่ง
แล้วก็เป็นเรื่องอีกนะก็คือไม่ได้ขอโทษกันใช่ไหม
นักข่าว เป็นเรื่อง ใช่คือเหมือนนักข่าวก็ร้องด้วยความเจ็บอะเพราะว่าขวดน้ำอะค่ะกระแทกมาที่หน้าแล้วนักข่าวก็บอกว่าโอ๊ยเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณบุ้งน้องบุ้งอะค่ะเขาก็หันมาแบบต่อว่าว่าแบบถ้าไม่อยากทำข่าวก็ออกไปอะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าการกระทำของน้องเนี่ยมันรุนแรงไปหรือเปล่าแล้วการที่ขว้างขวดน้ำไปเนี่ยมันอาจจะมีโดนกันได้กระทั่งเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่อาจจะต้องควรที่จะพูดขอโทษหรือเปล่าใช่
คือบุ้งเนี่ยเป็นผู้ปกครองของหยก
ใช่ค่ะเป็นผู้ปกครองของน้องหยก
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่า อันนี้เหตุภาพเหตุชุลมุนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มทะลุวังเนี่ยยังดำเนิน
ค่ะ
กลยุทธ์ แบบนี้อยู่เนี่ยคือในแง่ใช้ความรุนแรงเนี่ยรับรองว่ามวลชนเนี่ยถอยนะ
อืม อาจจะถอย
คือถึงแม้ว่าคนไม่เห็นด้วยกับเพื่อไทยในการจับมือข้ามขั้วเนี่ยแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ก็ไม่กล้ามาเคลื่อนไหวกับมวลชนกลุ่มนี้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนเหมารวมไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็เมื่อวานเนี่ยจะมีคลิปอยู่ช่วงหนึ่งนะครับมีการจุดพลุควันนะครับปาใส่รถตู้นะครับของรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นภาพตอนก่อนปาพลุควันนะทางรัฐมนตรีพิพัฒน์แกก็ใจกล้านะ
ค่ะ อืม
ก็เห็นม็อบนะม็อบเรียกก็เดินลงมาเจรจากับม็อบแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยปะทะคารมกันนะก็เกิดโต้เถียงกันแล้วก็มีการปาพลุควันก็
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศความวุ่นวายนะ
ของเมื่อวานใช่ค่ะ
ที่พรรคเพื่อไทยเมื่อวานนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยทางคุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าตลอดสัปดาห์นี้เนี่ยก็น่าจะได้เห็นภาพเพื่อไทยเนี่ยจับมือกับ พรรคการเมืองอื่นๆในการตั้งรัฐบาลเท่ากับว่าถ้าเกิดว่ามาทรงนี้เนี่ย ก็น่าจะมีม็อบมาทุกวันนะ
อืมใช่ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อไทยจะย้ายสถานที่หรือเปล่าแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเรารู้เลยว่าเพื่อไทยเขาก็จับสัญญาณได้แหละก็ตั้งแผงเหล็กกั้น2ชั้นก่อนแล้วก็ แจ้งนักข่าวล่วงหน้าเนี่ยแค่ 2-3 ชั่วโมงเองนะคือไม่บอกล่วงหน้าเป็นวันเพื่อไม่ให้ม็อบเนี่ย
อืม ค่ะ เคลื่อนตัวไหม
รวมตัวกันได้ติด
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ เป็นภาพให้เห็นภาพอนาคตนะครับว่าต่อไปนี้พรรคเพื่อไทยน่าจะเป็นหมู่บ้านกระสุนตกแหละคือว่าม็อบที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของเพื่อไทยเนี่ยน่าจะ มาชุมนุมนะ
น่าจะเคลื่อนไหวกันมากขึ้นด้วย
มีเหตุ ชุลมุนกันมากขึ้นนะครับ